ป๊อปปี้เลิฟครับ
ใช่ครับแล้วมีป๊อปปี้เลิฟยังครับ
มีแล้วครับมีแล้ว
ฮะ
มีสองพันครับ
เออวะ
ขาย copper ทองขาย copper ทอง
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
copper มีกี่ชุดนะ
อยู่อยู่กับพี่ครับอยู่กับพี่ทำทำงาน
ชื่อ
เออ rate สามสิบได้ไหมครับ
ทำอะไรครับ
มันสามห้า
สมพงษ์งามวงวานครับ
หาอยู่งามวงวานเหรอ
ใช่ครับ โอเค
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งห้า
ไอ้โบโลคนนี้ใครเนี่ย
เอ้ยน้องชื่ออะไรเนี่ย
ใครโบโล
สนใจแก้ชงกูไหมฮะ
พี่คนไหนครับ
เหมือนโดนชงกันเลยว่ะสนใจแก้ชงกูไหม
แล้วพี่คนไหน
อันนี้อันนี้พี่
แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด
โอเคครับโอเคครับ
ลิเชลลิเชล
มีป่ะครับ
ทองใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลขแล้ว
เพื่อนแจ็คไปทำอะไรมาหรือเปล่า
อะไรอ่ะเอ้าแหลมอะไรอ่ะเอ้าใครแหลมอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราเป็นไงบ้างวะ
ฮัลโหลพี่ใครมีรถนั่งสี่ป่ะ
มันบอกว่าถ้าถ้าตำรวจเจอใช่ไหมมันสามารถบัมรถหรือยิง taser จับกลุ่มเราได้เลยอ่ะ
ครับกะละแม
ใครไปกระทืบตลอด
กะละแมครับกะละแม
ไปทำอะไรมาวะ
ปัญหาเยอะเนาะ
มันบอกว่าใครไปทืบตอรอ
พี่ใครมีรถนั่งสี่ป่ะ
ก็ตำรวจมันจะจับกูไอ้เหี้ยก็ยิงมันก็ถูกหรือเปล่าใครไปทำร้ายมันไอ้เหี้ยมันตำรวจมันรั่วไอ้สัส
อืม
ยืมยืมรถรถแรงพี่ได้ไหม
อะไรนะรถอะไรวะ
รถรถสี่พี่อ่ะ
ทำไมวะ
ขอยืมหน่อยได้ไหม
กูใช้อยู่เดี๋ยวตอนเนี้ย
พี่เจพี่ละเทสลาไอ้นีออนพี่ยืมหน่อยได้ไหมพี่พี่เจตี้
ที่ไหน
อยู่กระดาษกลางพี่อยู่กระดาษกลางครับ
เออ
แต่พี่พี่จะเบิกเบิกพี่เบิกทิ้งไว้ตรงแลนไหนก็ได้ผมไปเอาก็ได้
ตรงกลาง
ผมผมอยู่กระดาษกลาง
ไปไหนหมดวะ
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยเจสไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ยมึงงอมอย่างเดียวเลยเพื่อนเป็นอะไรอ่ะเอ้าอาการมึงออกจัดเลยอ่ะเอ้าเป็นไรอ่ะเฮ้ย
กูเมาไอ้สัส
มึงไอ้นี่ปะเนี่ยมีอาการปะเนี่ย เอ้า อยู่ปะมึงว่าอยู่ปะที่เดิมอ่ะ
ไม่รู้วะอยู่หรือเปล่าไปดู
เอ้า เป็นไรอ่ะเอ้ยไม่พอใจวะเนี่ยเพื่อน
พอใจเฮียอะไร แต่
เหมือนไม่พอใจนะเนี่ย
ไม่อยู่
เอาเขามึงบอกเขาหนีหมดแล้วเขาอยู่ได้ไงอ่ะใช่ปะล่ะ
บอกหนีก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ ยังไม่ได้บอกเลยเพื่อน
พี่เจษอยู่ไหนพี่
ตึกลง
เออให้บทเลยมาดิมันจะทำพี่อะไรวะ
มาแลนด์เนี่ยแลนด์แลนด์ผับอ่ะแลนด์ฟ้า
งั้นเดี๋ยวผมเอา
เจอรถแรงคันเมื่อกี้
แลนด์ฟ้าแลนด์ฟ้า
ไหนพี่
รีบไปทำอะไรกันมาเนี่ย
ไม่บอกเลยมานะเจ็ด
แลนด์ฟ้าแลนด์ฟ้าแลนด์ฟ้ามาเอาเดี๋ยสีม่วงอ่ะ
พี่เมโล
ครับผม
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับเอ้ย
ไม่รู้มึงก็ลองไปคุยดู
ทำด้วยครับ
หัวขาวปากหลามแล้ววะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ปีศาจ
สรุปคืออะไรวะนี่งงว่ะ
รู้เหมือนกันเหรอพี่มันน่าจะจับเราไปสอบถามอะไม่คงไม่จับหมดหรอก
แล้วมันเกมยังอ่ะมีคนเกมยังอ่ะ
น่าจะยัง
มันไล่เคสอุ้มอยู่แต่เนี้ยไม่ต้องสนใจแล้วหรอก
เออไอ้มึงมึงก็ลองขับไปถามว่ามีอะไรมึงลองไปถามใส่ชุดแกงไปแล้วมึงก็ลองไปถาม
ไปสักสองสามคนนะ
เออมึงไปสองสามคนอ่ะมึงถามว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ
แล้วเราเปลี่ยนชุดหนีมันได้ปะ
ได้ได้
ได้ดิ
ไอ้เหี้ยขนาดกูขับผ่านรถแม่งขับผมอยู่ไอ้โหแม่งไล่กูเฉยเลยเหี้ย
ฝากฝากฝากบอกเพื่อนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะใครใส่สูทก็ไปหน้าสอนอหน่อย
สวย กูว่าหาว่าให้แบบพี่เกตเข้ามาแล้วโดนจับ
โดนล็อกอะคาแลนไอ้เหี้ย
โดนล็อกอ่ะแล้วแบบโดนโดนลื
ว่าหัวร้อนนะเชื่อกูว่าหัวร้อนจีอ่ะ
เชื่อกูดิหัวร้อนเชื่อกูดิ
กำลังจะไปเล่นโป๊กเกอร์หัวร้อนจริงนะพี่เกตอะ หัวร้อนจริงนะ
เหี้ย
ไอ้เมโลปล้นหน่อยดิ
แล้วเพื่อน
ปล้นหน่อยปล้นหน่อยเมโลปล้นหน่อย ใส่หน้ากาก
เอาเลยหน่อย
ใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากด้วยใส่หน้ากากด้วยใส่หน้ากากด้วย
มึงก็ใส่หน้ากากดี
เอากูปล้นเถอะแล้ว
ถอดกอดด้วยแล้วมึงก็ปล้น
เจมึงอยู่ไหนวะเจเจ
พอปล้นใช่ปะแล้วแล้วก็พาเอามันไปสอนอ
เฮ้ยนี่เป็นรถทำดูได้หรอ
กูลองรถแล้วกูลองรถแล้วเดี๋ยวรอบรถแล้ว
แวบอยู่อ่ะมึงอยู่ไหน
ขอเลยพี่ขอ
ไม่ต้องแอบก็ได้
คนเมาอ่ะเพื่อนตอนนี้
ย่าจะอี้กับจำไว้นะ
ใช่หรอ
อยู่ในเจ๊ยิงไปรถเลยยิงไปรถเลยยิงไปรถเลยเจ๊ยิงไปรถเลยยิงไปรถเลย กดยิงยิงกดไว้ยิงกดไว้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 รอบรถ
จำไว้นะไอ้ต๊อบ
เฮ้ยเฮ้ยแบบไหนเนี่ยเอ้า
ได้ได้พี่
ส่งตำรวจส่งตำรวจส่งตำรวจ
เฮีย
ส่งตำรวจ
ส่งโลมาให้กู
เอาดี
ตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนจับนะเฮ้ย
โหพี่เถื่อนจริง
ส่งดิส่งดิ
ส่งแล้วส่งแล้ว
ยิงกูยิงกูยิงกูเจ๊ยิงเจ๊สวย
กูโดนจับเฮ้ย
ส่งแล้วพี่ส่งรัวๆแล้วพี่
เฮ้ยส่งนะพี่อะไรโปโล
ผมร้องนะถ้าโดนจับผมบอกเลยนะร้องนะ
ไอโปโล
ไปกันยิงไปกันยิง
ส่งแล้วพี่ส่งรัวๆเลย
กระสุนหมดบอกกูกระสุนหมดบอกกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำทำไมอ่ะเอ้า
ส่งดิตำรวจดิส่งดิตำรวจดิส่งดิตำรวจดิ
ส่งอยู่พี่
ส่งดิส่งดิ ส่งดิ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 
ใกล้มาละใกล้มาละ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด ส่งดิเออสวยสวยสวยส่งดิตำรวจดิส่งดิตำรวจดิ
โอ้ยเอ้ยทำกันได้ลงคอเฮียเอ้ย ฮัลโหลน้องเวลานี้เร็วๆเลยด่วนเลยตอนเนี้ย ตอนเนี้ย
เสียงรถมาแล้วเสียงรถมาแล้วเสียงรถมาแล้ว
ส่งจีรัวจัด
เหี้ยกระสุนหมดเลยสัตว์ แม่ มันจับบอกให้อย่างฮา
เอ้าไปไหนละ
แม่แม่แม่
พี่ลงไปแล้วปะ
ดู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 ข้างหลังข้างหลังเห็นปะ เพื่อนเห็นปะนั่นน่ะตรงสระน้ำอ่ะเออนั่นน่ะแอบอยู่ขวาน่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้เพื่อนข้างหลังอ่ะ นั่งอยู่เว้ยข้างหลังเพื่อนเมื่อกี้ถูกแล้วตรงศพอ่ะตรงศพอ่ะ ซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือเห็นป่ะนั่นน่ะซ้ายมือนี่เนี่ย
โอ้โหโคตรเนียนเลย โคตรเนียนอ่ะ
เหี้ยตำรวจไม่มาแต่หมอมาไอ้เหี้ย
เออเสียงรถกูตอนแรกกูนึกว่ารถตำรวจไอ้เหี้ยที่ไหนได้รถหมอไอ้เหี้ยโว้ย
นี่ไงขนาดนี้มี story ไม่ค่อยว่างตำรวจไม่ค่อยว่าง แต่ขยันโพสไม่หยุดเลยนะ
เหมือนเคี้ยวแม่งเคี้ยวไม่รู้ให้ไม่โดนจับสักทีนึงไอ้สัตว์
เออ
เหี้ยชอบคนต้นตีนไอ้เหี้ยเนี่ย
น้องนะห้าหมื่นอ่ะ
นี่
อยู่ในคุกชั่วโมงหนึ่งอะไม่มีใครช่วย
อย่ายิงบนรถนะโดนนะ
เล่นนะพี่ อุ้ย
อย่าพี่แจ็คอย่าพี่แจ็ค
เอ้าอะไรเนี่ย
ในแก๊งพี่โอ้พี่เจตามจำรถตัวเองไม่ได้หรอ
เอ้า อะไรเอ้า
ไป อ่ะ
ซันซันเป็นไรกูกระทืบต่อนะ
เฮ้ยไปดิอย่าอย่า
ตรงไหนพี่เจ๊บอกไป
น้ำไม่ ไม่ได้น้ำพุเหรอสงสารเหรอ สงสารก่อนสงสารเลยสงสารไหม
จะเองเองไหมเนี่ยเฮีย
สงสารเพื่อน
ฮัลโหลร้านน้ำ
เอ้ยร้านพูด้วยอ่ะเว้ยเอ้า
มามามีตีมีตีผมโดนผมโดนเอ็มดีพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโดนโดน
ที่ไหนที่ไหน
ร้านน้ำพุร้านน้ำพุสี่คนสี่คน
แล้วใครไปไปสุสานเอ้า
ไปไปไปช่วยบอกกันได้พี่
ไปไปไปสุสานก่อน
เฮ้ย
กูไปน้ำพุก่อนน้ำพุ
ก่อนไปน้ำพุก่อนไปน้ำพุก่อน
กูว่าจบจบไอไอไอเฮียน่ะไอฟักทองต้องมีเคลียร์กันหน่อยวะ
มายัง
เพื่อนน้ำพุเพื่อนน้ำพุ
กูว่าต้องมีเคลียร์กันหน่อยวะเฮีย
น้ำพุเพื่อน
เดี๋ยวยิงเฮียเมโลนะเดี๋ยวเดี๋ยวตีเฮียเมโลตายไปเจอที่พูเดี๋ยวตีเฮียเมโลเติมกระสุนเราเลยมึงมีกระสุนปะ
ได้ได้
จับอ่ะไอ้เฮีย
บอสพี่ถึงแล้วพี่ถึงแล้วบอสบอสพี่ถึงแล้ว
มามาผมลงเลยนะผมเอ้ยอย่าเพิ่งไปพร้อมกันมันกำลังเก็บอยู่
มาดิมาดิ
จะถึงแล้ว
มึงมึงลงไปยิงมันดิบอสตัดมันน่ะยิงแล้วขึ้นรถอ่ะลงแล้วยิงแล้วขึ้นรถแต่บวกสี่ไม่ใช่หรอ
เฮียเกือบเว้ยเกือบเป็นพ่อบ้านเอ้า จบละ จบงานนี้ต้องมีเคลียร์กันหน่อยเว้ยจริงนะ
ไหนเอาดิ อุ้ยเฮียมันมันเพื่อนนะเพื่อนนะโทษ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 
โทษโทษโทษแก๊งเราเอง
อันนี้ผมพี่อันนี้ผมมา ผมมาบอกเลยนะ
เฮ้ยฮะกูกู เองพี่พี่แซมผมเองพี่แซมผมเองผมเองผมเอง
อะไรอะไรอะไรตัว
บอสหน่อยบอสหน่อย
เอ็มดีรีเพื่อนด้วยเอ็มดี คือรักคือรัก
ครับ
ตายเยอะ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 
น้องนี่พี่เองน้อง
บักมี่ไปไหนครับบักมี่
ว่าไงจ้าว่าไงจ้า จ้าว่าไงจ้าว่าไงจ้าสุดหล่อ
นี่บัมมี่เหรอ
บัวใจ
มี่ว่ะเยสเยสมี่ว่ะ
นี่ไงแบ็กโซเยอร์แบ็กโซเยอร์
จุบเพื่อนดิจุบเพื่อนดิเดี๋ยวนี้จุบเพื่อนดิเฮีย เฮ้ยจุบเพื่อนดิเดี๋ยวนี้
พอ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 กินไหมพอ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 
พอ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 
เก็บแล้วเก็บแล้วพอพอแยกย้ายแยกย้าย
เรือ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 
เอาเลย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 
สภาก่อนสภาก่อนเอาต่อปะเอาต่อปะเอาต่อปะอ๋อจบแล้วใช่ปะ
เพื่อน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 
นึกว่าเอาต่อไง
โลพี่แจ็คพี่แจ็คเติมน้ำมันเลยอ่ะพี่แจ็ค
เก้าหนึ่งน้องเอาเอาแหลมอะไรเอา
เพื่อนเพื่อน ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่ดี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 
สวัสดีครับมาเก่ามาเก่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาต่อปะเอาต่อปะเอาเอาขโมยรถใหม่อ่ะเอาเอาขโมยรถใหม่อ่ะ
พี่รถเหรอ
ขโมยรถใหม่อ่ะเอาขโมยรถใหม่อ่ะเอาเอาเอาแหลมอะไรอ่ะแหลมอะไรอ่ะ แหลมอะไรครับแหลมอะไรอ่ะ
แหลมอะไรครับ
แหลมอะไรเอาปะ เอาเป็นไรอ่ะมีอาการนะ
เติมน้ำมันดีกว่าเว้ยเก้าหนึ่งเว้ย
ขอขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
ดีมากน้อง
ขอโทษครับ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 พี่ขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้ตั้งใจนะครับขอโทษนะครับ
มันจบเลยใช่ป่ะ
เอามีอะไรป่ะเอาต่อป่ะเยี่ยเราเหรอไอสัตว์เอาป่ะคุยจอก
หมดแล้วใช่ป่ะมันหมดแล้วใช่ไหมสรุป
พี่เจไปไหนอ่ะ
เจแคทเจแคท
แจ็คแจ็คแจ็คเคลียร์กันหน่อยไหมแจ็คแจ็ค เพื่อนแจ็ค
เฮ้ยแคสไอ้เหี้ย
ถึงกับแคสเลย
ไม่ไม่กูตีเยอะเพื่อนกูตีเยอะจัดกูตีเยอะจัดไปแค่สองหัวสองหัวเพื่อนสามหัวได้ได้เดี๋ยวเพื่อน
เราได้เหรอ
ได้เดี๋ยวได้ได้
สวยสวยพี่สวย เหมือนไม่จบนะเหมือนไม่จบนะ
ไม่ไม่เนี่ยอะไรอันนี้เป็นอะไรนะอันนี้มีอาการไหมเนี่ยเอ้า
คนเดิมอีกแล้วพี่
ตาย ตาย
ตายเลยเหี้ย
ไม่ตาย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 
โดนปะโดนปะ
ไม่ตาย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 ยิงตกรถพอดียิงตกรถพอดี
ร้อนหลอกจัดเลยเหี้ย
พี่อย่าลืมใส่เอ้ยอะไรมาดีเอ้ยอะไร ยู เอฟ เหรอไอ้น้อง
เซ็งไหวสัตว์ไอ้นี่เลยโอช็อตเลยเหี้ย หมดแล้วนี่หว่าใช่ปะไม่มีแล้ว
เอ้ยตอนนี้ ยู เอฟ มีตั๋วนี้มันมีตั๋วแจ็คมีตั๋วมินมีตั๋วนี่เพื่อนแล้วมีตั๋วแจ็คตั๋วมินแล้วก็ตั๋วอะไรวะตั๋วอะไรตั๋วอะไรตั๋วเจสใช่ไหมเพื่อน
ใช่เพื่อน
ตั๋วอะไรอีกตั๋วอะไรอีก ตั๋วไทม์
พูดอะไรปะล่ะ ให้พูดอะไรไหมล่ะ
ตั๋วช้างอะเพื่อน
ให้พูดอะไรไหมล่ะแล้วแต่แกเว้ยตัวช้างเพื่อน ตัวช้างเพื่อน
เนาะโปโลเป็นอะไรน้องมีอาการแล้วแหละไม่มีอาการ
อะไรพี่อะไรพี่
มีอาการเหรอมีอาการเหรอ
อะไรพี่
อ่ะแล้วกูซ่อมรถทำเหี้ยอะไรกูต้องเติมน้ำมันนี่หว่า
ควายไปหลุดไอ้เหี้ย ควายเมาวะเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไทม์สี่คนที่ ชิมคิไลเจมโมแยวไอ้ขวดไอ้เหี้ยขยะขวด
มีตั๋วที่ยังไม่ได้พูดถึงด้วยนะเนี่ย
นี่เพื่อน
มีหลายทางด้วยแล้วเนี่ย ตั๋วนี้มีมีจำกัดสมาชิกแค่ เอ่อตั๋วละสี่คนมั้ง
อืมใช่ใครไม่ได้คือผู้โชคดีวะอยากรู้วะ